เรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับมาสเตอร์อติวิทย์นะครับในรายวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวรรณคดีนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับเป็นบทเห่กล่อมเรื่องจับระบำฟังดูชื่อแล้วเนี่ยไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมครับนักเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรียนไปปั๊บนักเรียนจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับนักเรียน เดี๋ยวจะมาทิ้ง keyword ให้นักเรียนดูก่อนว่านักเรียนเคยได้ยินคำเหล่านี้ไหมนะครับคำแรก แม่ขลาล่อแก้ว นะครับคำที่สองรามสูรขว้างขวาน สองคำนี้นักเรียนเคยได้ยินไหมครับเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบจากการเรียนในวันนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเราต้องไปดูจุดประสงค์ของการเรียนก่อนใช่ไหมครับไปดูจุดประสงค์กันเลยครับ จุดประสงค์การเรียนข้อแรกนะครับให้นักเรียนเห็นคุณค่าในงานเขียนวรรณคดีและวรรณกรรม ข้อ2นะครับ ให้นักเรียนนะครับได้รับความรู้ข้อคิดจากเรื่องที่ได้ฟังหรืออ่านนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับให้นักเรียนสามารถคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ โดยระบุเหตุผลประกอบนะครับ ต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องเราต้องดูก่อนนะครับว่าผู้แต่งเนี่ยคือใครและลักษณะการแต่งเขาใช้ลักษณะการแต่งแบบใดนะครับ ผู้แต่งของเราคนที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันอย่างดีใช่ไหมครับ ก็คือพระสุนทรโวหารหรือที่เราเรียกกันนะครับว่าสุนทรภู่นะครับลักษณะการประพันธ์บทเห่กล่อมเรื่องจับระบำนะครับนักเรียนเราจะใช้การแต่งที่ มีลักษณะคล้ายกับกาพย์ยานีถามว่าทำไมต้องใช้คำว่าคล้ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกาพย์ยานี11นะครับจะมีจำนวนคือ หน้า5หลัง6นะครับก็คือรวมกันแล้วเนี่ยจะได้เป็น11แต่ว่าบทเนี้ยครับบทที่สุนทรภู่ได้แต่งนะครับผมเขาจะมีการแต่งที่ เน้นตามความเพราะก็คือบางทีมี5หน้า5หลัง6บางทีมีหน้า5หลัง5หรือหน้า6หลัง6อยู่ที่คำและความไพเราะนะครับ จึงใช้คำว่าน่าจะเป็นกาพย์ยานีนะครับนักเรียนเพราะจริงๆแล้วเนี่ย สุนทรภู่นะครับเป็น ครูกรใช่ไหมครับ ที่เขามีความสามารถในการประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกร นะครับ บทอาขยานหรือแม้จะเป็นวรรณคดีต่างๆนะครับ ท่านมีความสามารถในการแต่งด้านนี้มาก จนได้รับรางวัลยกย่องนะครับ ว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมนะครับ นักเรียน และถามว่าจุดประสงค์ของการแต่งนี้นะครับ แต่งขึ้นเพื่ออะไร แต่งขึ้นเพื่อเป็นบทกล่อมนะครับ ลูกหรือหลานของพระเจ้าแผ่นดิน หรือแม้แต่ขุนนางเจ้านายต่างๆนะครับ โอเค ได้รู้ถึงประวัติแล้วก็ลักษณะการแต่งไปแล้วเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดู ตัวละครหลักในเรื่องกันเลยครับ ตัวละครหลักนะครับ คนแรกเลยเนี่ยนักเรียนจะต้องเคยคุ้นชื่อ เคยได้ยินชื่อของเขามานะครับ ก็คือนางมณีเมขลา คุ้นชื่อไหมนางมณีเมขลาคนนี้ นี่คนนี้ นางมณีเมขลานะครับ นางมณีเมขลาหรือเรียกสั้นๆว่านางเมขลานะครับ เป็นธิดาพญามังกรนะครับ ของเจ้าแห่งเมืองสมุทรแห่งน้ำทุกสายเลยนะครับ นางอย่างมีลักษณะคือเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงแจ่มใส มีลักษณะที่สวยงดงามมากๆนะครับนักเรียน และสิ่งที่นางชอบมากๆเลยเนี่ยคือการออกไปร่ายรำนะครับ โดยร่ายรำนะครับร่ายรำในตอนที่ท้องฟ้าเนี่ยสวยงาม เพราะนางจะชอบร่ายรำกับก้อนเมฆนะครับ และสิ่ง หนึ่งนะครับที่ถูกมอบหมายก็คือพระอินทร์เนี่ยให้นาง ช่วยดูแลมหาสมุทรนะครับ ในกรณีที่มีเรืออับปางนะครับ แล้วมีคนที่จะ ประสบภัยจากเรืออับปางนะครับ ให้นางมณีเมขลาเนี่ยเป็นคนช่วยคนเหล่านั้นให้พ้นจากภัยนะครับ เพราะว่านางเนี่ยเป็นลูกของเจ้าเมืองสมุทรใช่ไหมครับ ฉะนั้น นางจึงต้องได้รับมอบหมายในการดูแลมหาสมุทรดูแลคนด้วยนะครับ โอเคทันไหม เดี๋ยวเราจะทิ้ง keyword ไว้ด้วยนะครับนักเรียน เราทิ้ง keyword ให้นักเรียนว่านักเรียนเคยได้ยินคำว่าเมขลาล่อแก้วไหม เคยได้ยินไหมครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนนะ เรายังไม่เฉลยนะครับ เมขลาล่อแก้ว โอเค เดี๋ยวเราจำ keyword ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เอ๊ะ มันคืออะไร มันเกี่ยวข้องไงกับเนื้อหานะครับ ต่อมา ตัวละครหลักที่2คือรามสูร รามสูรคือคนนี้เลย ยักษ์ ตัวสีเขียวๆนั่นแหละครับ รามสูรเป็นใครนะครับ รามสูรเป็นยักษ์นะครับ ที่มี กายเนี่ยเป็นสีเขียวเลยนะครับมีฤทธิ์มากมีพละกำลังมากเลยเทียบเท่ากับเทวดาเลยนะครับนักเรียน และลักษณะ ของเขาก็คือเป็นยักษ์ที่มีความแข็งแรงดูจากภาพแล้วเป็นไงกล้ามเยอะมากใช่ไหมครับมีพละกำลังมากและเขาเนี่ยจะมี อาวุธคู่กายนะครับอาวุธประจำตัวเลย คืออะไร ดูจากในภาพเลยคืออะไรครับ ขวานเขาจะมีขวานเพชรนะครับเป็นอาวุธคู่กายนะครับโอเคและนี่ก็คือตัวละครหลักตัวที่2นะครับ keyword เหมือนเดิมเคยได้ยินนักเรียนเคยได้ยินไหมครับคำว่า รามสูรขว้างขวาน แป๊บนึงนะครับ รามสูรขว้างขวาน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จะไปพร้อมๆกัน เราจะไปดูซิว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้ยังไงนะครับ พร้อมแล้วนับ1ถึง3เราจะไปดูเนื้อเรื่องกันแล้วนะครับนักเรียน1 2 3ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อก่อนนะครับว่า บทเห่กล่อมนะครับจับระบำนะครับถูกแต่งขึ้นเพื่อที่ อะไรครับเพื่อที่บอกถึงความเชื่อในสมัยโบราณนะครับว่าเขาเชื่อกันว่า เสียงฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องเนี่ยเกิดจาก นางเมขลาและรามสูรเนี่ย ทะเลาะกันหรือว่ามาเจอกันนะครับจึงทำให้เกิดเสียงเหล่านั้นขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วทำไมถึงต้องเกิดเสียงนั้นและเสียงนั้นเกิดจากเหตุการณ์อะไรนะครับของทั้งคู่เนาะ โอเค ก่อนอื่นนะครับบทแห่กล่อมของเราจะเรียนแบ่งด้วยกันเป็น3ตอนนะครับนักเรียนเห็นไหมตอนที่1นะครับตอนที่1จะเป็นเกี่ยวกับ ชมเทวดาและนางฟ้านะครับชมเทวดาและนางฟ้า ชมเทวดาและนางฟ้าเดี๋ยวในเนื้อหาอันนี้นะครับนักเรียนจะมีให้อยู่แล้วนะครับใน หนังสือวรรณคดีนักเรียนสามารถเปิดลงในนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ตอนท้ายเดี๋ยวเราจะมาหัดร้องและออกเสียงกันโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนส่วนบทที่2นะครับคือการพูดถึงนางเมขลา นางเมขลา โอเค และบทที่3นะครับนักเรียนบทที่3จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับที่นางเมขลาเนี่ยไปเจอกับรามสูรนะครับ เขียนไม่ติด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ในช่วงฤดู ฝนนะครับ เหล่าเทวดาและนางฟ้าเนี่ยจะออกมาเต้นระบำกันนะครับ เพราะถามว่าทำไมต้องออกมาช่วงฤดูนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อฝนหยุดนะครับ ท้องฟ้าจะเป็นไง มันท้องฟ้าจะเปิดสดใสใช่ไหมครับ หรือในบางกรณีเนี่ยจะมีลุงกินน้ำด้วยนะครับ เหล่านางฟ้าเนี่ยก็จะออกมา รำเต้นระบำกัน บนก้อนเมฆนะครับ ประจวบเหมาะกับ นางเมขลานะครับ เขาที่บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยชอบการร่ายรำมากนะครับ จึงอยากที่จะมาร่ายรำกับเพื่อนเทวดานางฟ้าด้วย แต่ เขาไม่ได้มาร่ายรำปกติ เขามีอะไรมาด้วย มีดวงแก้วมาด้วยนะครับ มีดวงแก้วมาด้วย ก็มาร่ายรำมาร่ายรำกันปกติเลยร่ายรำร่ายรำร่ายรำกันไป ฝ่ายรามสูรมองไปบนฟ้านะครับ เห็นว่าเฮ้ยมันมีแสงอะไรวิบวับวับอยู่บนฟ้าเนี่ยอยากจะไปดูให้เห็นกับตาว่ามันคืออะไร เพราะถามว่ามันจะเป็นดาวเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของช่วงกลางวันนะครับ ฉะนั้นจึงเป็นดาวไม่ได้ รามสูรเห็นแล้วจึงคิดสงสัยจึงขึ้นมาดูนะครับ รามสูรก็เหาะขึ้นมาดู แล้วพบว่าอ๋อ ไอแสงที่เราเห็นเนี่ยมันคือดวงแก้วที่อยู่กับนางเมขลา ตนจึงอยากได้บ้าง เพราะว่า เมื่อดวงแก้วเนี่ยครับกระทบกับแสงพระอาทิตย์มันเกิดเป็นแสงแวววาวครับนักเรียน รามสูรจึงอยากได้ ฝ่าย นางเมขลาเนี่ยพอเห็นว่าเอ๊ะรามสูรเป็นยักษ์จะขึ้นมาทำไมบนสวงสวรรค์บนท้องฟ้า ตนจึงเอ่ยถามไปนะครับ รามสูรจึงบอกว่าตนเนี่ยอยากได้ดวงแก้วของนางเมขลามากนะครับ ถามว่านางเมขลาให้ไหม นางเมขลาไม่ให้นะครับ จึง พากันเหาะเหินนะครับไปที่อื่นเพราะว่าด้วยความที่ รามสูรเนี่ยเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากแล้วก็มีนิสัยโหดร้ายดุร้ายนะครับตนจึงกลัวว่าเทวดาและนางฟ้าองค์อื่นๆนะครับจะได้รับอันตรายจึงพาเนี่ยจึงล่อรามสูรไปนะครับให้ไกลจากกลุ่มนางฟ้าและเทวดานะครับนักเรียน ระหว่างนั้นนะครับ ล่อกันไปนะครับพากันล่อกันไปปั๊บ ฝ่ายรามสูรรู้สึกว่าตนเนี่ยเสียเวลานะครับเสียเวลากับ นางเมขลาเนี่ยมากเกินไปแล้วนะครับนักเรียนจึงหยิบขวานนะครับอาวุธคู่กาย เขวี้ยงไปใส่นางเมขลา ถามว่านางเมขลาโดนไหมโดนขวานไหมนางเมขลาไม่โดนขวานนะครับเพราะว่าฤทธิ์ของ ดวงแก้วนะครับจะปกป้องผู้ที่ถือดวงแก้วให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงเลยฉะนั้นขวานที่ปามาเนี่ยทำให้นางเมขลาเนี่ยหลบได้ตลอด ไม่ว่าจะปามากี่ครั้งก็หลบได้ตลอดนะครับ จนมีขวานของรามสูรบางส่วนเนี่ย ตกไปอยู่ที่พื้นโลกนะครับ ขวานที่ตกไป สู่พื้นโลกเนี่ย เกิดเสียงดังเปรี้ยงขึ้น จึงเป็นสาเหตุของเสียงอะไร เสียงฟ้าผ่านะครับ ขวานตกเดี๋ยวขออนุญาตเขียนสักครู่นะครับขวานตก เกิดเสียงอะไร ฟ้าผ่า เกิดเสียงฟ้าผ่าขึ้นนะครับอันนี้เหตุการณ์แรกฟ้าผ่า นะครับพอเหตุการณ์แรกผ่านมา นางเมขลาก็ ทำการหลอกล่อนะครับโดยการชูแก้วเนี่ยชูแก้วขึ้นวิบไปวิบมานะครับเพราะว่าเมื่อแก้วเนี่ย ถูกกระทบกับพระอาทิตย์อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับจะเกิดแสงแวววาวยิ่งทำให้รามสูรเนี่ยโมโหนะครับและเมื่อแก้วเนี่ย แก้วไปกระทบกับแสงครับทำให้เกิดแสงวิบวับใช่ไหมนักเรียนจึงเป็นที่มาอะไร ที่มาของอะไรใครตอบได้บ้าง ฟ้าแลบนะครับเป็นที่มาของฟ้าแลบ เป็นที่มาของฟ้าแลบเพราะอะไรมันแป๊บๆใช่ไหมอยู่บนท้องฟ้านั่นแหละครับคือ แสงของดวงแก้วนะครับนักเรียน แสงของดวงแก้ว ต่อมายังไม่จบครับยังไม่จบนักเรียน ฝ่ายรามสูรเนี่ยยังคงขว้างขวานใส่เหมือนเดิมเดี๋ยวขอเขียนอันนี้ก่อนดวงแก้ว ไม่เป็นไร ต่อมานะครับนักเรียน หลังจาก มีแสงนะครับแสงของดวงแก้วเนี่ยวิบวับวิบวับวิบวับแล้วก็ยังคงกระหน่ำขว้างขวานใส่นางเมขลาอยู่ พอขวานนั้นเนี่ย ไปถูกกับก้อนเมฆเข้านะครับ จึงเกิดอะไร เกิดเสียงฟ้าร้องขึ้นนะครับเกิดเสียงฟ้าร้องขึ้น โอเคอันนี้เราได้3อันแล้วนะแป๊บนึงนะครับ ปากกาไม่ติด โอเคไม่เป็นไร เกิดเสียงฟ้าร้องขึ้นนะครับ ก็คือเสียงของขวานเนี่ยกระทบกับ ก้อนเมฆนะครับทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องเดี๋ยวเราทวนอีกรอบนึง ขวานตกสู่โลกทำให้เกิดเสียงฟ้าผ่า ดวงแก้วนะครับ ดวงแก้วกระทบกับพระแสงพระอาทิตย์ ทำให้เกิดฟ้าแลบนะครับ และเสียงขวานกระทบกับก้อนเมฆทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องนะครับ และเนี่ยแหละครับคือเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องของบทเห่กล่อมนะครับ ที่นักเรียนจะได้เรียนวันนี้ ถามว่าสุดท้ายแล้วรามาสูรได้ดวงแก้วไหมครับ รามาสูรไม่ได้ดวงแก้วนะครับนักเรียน จึงเป็นที่มาดังปัจจุบันนะครับว่าเมื่อใดนะครับที่ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าก็คือเป็นการที่รามาสูรนะครับกับ นางเมขลาเนี่ยมาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาเจอกันแล้วก็มาแย่งกันจึงเป็นที่มาของรามาสูรขว้างขวานแล้วก็นางเมขลาล่อแก้วที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินกันมานั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างเนื้อเรื่องวันนี้สนุกไหมครับ จริงๆแล้วเนื้อเรื่องวันนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมครับนักเรียน จริงๆแล้วฟ้าผ่าฟ้าร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย หลักวิทยาศาสตร์เขาได้มีการพิสูจน์มาแล้ว แต่เนื้อเรื่องวันนี้เป็นเนื้อเรื่องของวรรณคดีนะครับ ฉะนั้นจะไม่เกี่ยวข้องเนาะ ไม่เกี่ยวข้องทางวิทยาศาสตร์ เป็นความเชื่อของคนโบราณ และเอานำมาแต่งเป็นวรรณคดี หรือเป็นนิทานเล่าต่อๆกันมานะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับนักเรียน เพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนและก็ทำแบบฝึกหัดกันที่โรงเรียนอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบทเห่กล่อมเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องย่อยนะครับของเรื่องรามเกียรติ์จริงๆมีในเรื่องต่อจากนี้เยอะมากเลย แต่แค่ว่าวันนี้ ในชั้นป.4 เราจะเรียนแค่บทเห่กล่อมที่มีความน่าสนใจที่มาของฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องในเนื้อเรื่องวรรณคดีนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะไปฟังการขับร้องนะครับ การขับร้อง ว่าบทเห่กล่อมเนี่ยมีการขับร้องอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวรรณคดีไทยก่อนเลย แล้วก็เปิดไปเลยครับ บทเห่กล่อมนะครับ มาดูเนื้อเรื่องแล้วก็ฝึกอ่านฝึกร้องไปพร้อมกันนะครับ นักเรียน โอเคครับ
เฮ เอ่ยนางเอก มณีเมฆ คลา ลอยเร ในเมฆาถือจิตาดังดวง ดาว โยนเล่น เฮ นแก้ว สว่างแวววาม วาว ลอยฟ้า เวหา รูปราวกับกิน นารี ทรงเครื่อง เรื่องจำรัด อารามรัศมี ชวี ชูชูช่วง ดวงมณีเลื่อนลอยลีลา มา เลียบรอบ ขอบทวีป อยู่กลางกลีบ เม ฆาเชยชม โยมนาเฝ้ารักษา สิน ทู ครานปัจฉิม คิมหัน ถึงวันตะฤดูฟ้าคำรน ฝนฟู เสียงสู่สู่ สาด เซน ลอยลอง ละอองอาบ กระสินสาบสวง เย็น เคยรำระบำเบนล่อเล่น กับเทวัน ชูแก้ว แววสว่าง รำด้วยนางสาว สวรรค์ ล่อเลี้ยวเกี่ยวพัน พวกเทวันกัน กลาง ช่วยฉุด หยุดยอก สับพยอก ยาวนางโยนแก้ว แววสว่าง ให้เนตรปรางพรายเอ่ย เอ่ยเฮนามเทพรามสูร มาร มีมือถือขวานอยู่วิมานมณ นิน หน้าเขียวเขี้ยวงอก สีเหมือนดอก อินทนิน เมืองสวรรค์ ชั้นอินเกรงสิ้น ทุก เทวา เลี้ยวรอบ ขอบพระเมรุตรวจตระเวน เห็นนางเอก เมขลา โยนจินดาดังเปลว เพลิง กับสุรางนางสวรรค์ ฝูงเทวันบันเทิงจับระบำทำเชิงรื่นเริงบันเทิง ใจ คิดจะใคร ได้แก้ว เลิศแล้วแวว วาย แกว่งควานชานชาย โลดลาย เท วาต่างวิ่ง ทิ้งกลับ โทนทับ รำ มานา กลัวยักษ์ นักหนา